คนเฒ่าก่อนปุ้น ได้อู้ได้จ๋า เล่าเรื่องผ้ามา ว่าดีมากล้น คนในเวียงวัง เปิ้นใส่กั๋นจ๋น จ๋นแพร่ฮื้อคน นอกฮั้วนอกวัง ผ้าไหมยกดอก คนหละปูนนั้น เปิ้นเริ่มทอกั๋น จากจาวคนยอง แม่ญิงทอผ้า ป้อจายปั้นปูน วิถีละปูนจะไปดีลืม
สวัสดีครับเอ่อผมนายนพรัตน์โสภานะครับเอ่อ เป็นครูภูมิปัญญาผ้าไหมดอกลำพูนแล้วก็เป็นเจ้าของร้านผ้าไหมยกดอกลำพูนนะครับ ซึ่งร้านโสภา ผ้าไหมไทย ความเป็นมาของผ้าไหมยกดอกลำพูนนะซึ่งสมัยก่อนนะการทอผ้าก็ซึ่งจังหวัดลำพูนนะเปิ้ลก็มีเออชนเผ่าวัดลำพูนนะมีชนเผ่ายองอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสมัยก่อนนะซึ่งเอ่อคนเผ่ายองนะก็ มีพื้นฐานในการทอผ้าอยู่แล้วนะครับเป็นทอใส่บ้างทอทอสำหรับการนุ่งห่มนะก็คือผู้ชายก็จะเป็นปูนปั้นผู้หญิงก็จะทอผ้า ลวดลายต่างๆก็มาจากลายปูนปั้นแถวแถวเสาเสาโบสถ์เสาวิหารอะไรอย่างของจังหวัดลำพูน ชนเผ่ายองก็ได้รับอิทธิพลคือได้รับภูมิปัญญาจาก จากตัวเก่ามาอยู่แล้วแล้วมาในช่วงเจ้าดารารัศมีนะเปิ้นตอนนั้นเปิ้นเข้าวังเข้ากรุงวังกรุงเทพแล้วก็เปิ้นก็เอา เป็นเทคนิคการโยกอ่ะ เราจะโยกอย่างนี้นะโยกเป็นเป็นตี้เป็นตี้มามาแล้วก็มาสอนให้ คนจะไปสอนเชียงใหม่ก่อนได้เพราะเชียงใหม่เปิ้นมีพื้นฐาน ไปมาสอนละปูนละปูนมีพื้นฐานคือเช่นคนเวียงยอง คือชนยองจะอยู่ฝั่งตะวันออกแม่สารมันตะวันออกแม่น้ำกวง แล้วก็เปิ้นก็คัด คนเก่งๆแต่ทอผ้าในคุ้ม สมัยก่อนใช้คนฝั่งน้ำกวงทั้งนั้นมาทอผ้านะ อันนั้นก็เป็นเทคนิคการยกระต่อมาเรื่อยๆก็การทอผ้าใหม่ก็ ยุบลงไปยุบลงไปปุ๊บซึ่ง ซึ่งประมาณที่ปีมาฟื้นฟันฟื้นฟูขึ้นมาก็คือเอ่อ ส่วนราชการเช่นอบจพัฒนาชุมชนเนาะสนับสนุนเอ่อเอาผ้ายกขึ้นมาณปัจจุบันนี้ก็ เอ่อ ชน คนธรรมดาก็ก็ใส่ได้ซึ่งสมัยก่อนนะผ้าไหมจะแบ่งชนชั้นมากกว่าเนาะอย่างคนธรรมดาก็ใส่ผ้าฝ้ายคนผ้าไหมก็คือระดับสูงสูงขึ้นไปเนาะแล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็คือ ใส่ได้ เออผ้าไหมยกดอกลำพูนก็ได้รับตา จี ไอ นะคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ซึ่งเอ่อไปยื่นทะเบียนขอจากได้ที่ฝรั่งเศสนะฮะแล้วเดี๋ยวนี้ก็ คือ ก็ได้ของก็ ของอินเดียนะของอินเดียแห่งที่หนึ่งแล้วก็ได้รับตรานกยูงพระราชทานนะฮะทุกชิ้นที่ออกมาก็จะควบคุมด้วย จี ไอ จะควบคุมด้วยเอ่อตรานกยูงซึ่งยิงบาร์โค้ดย้อนหลังได้นะว่าผ้าผืนนี้มาจากที่ไหนร้านไหนลายลายอะหยางรหัสสีตะใดทอวันที่เท่าไหร่แล้วก็เซฟวันที่เท่าไหร่นะ ก็คือปัจจุบันนี้ก็ผ้าไหมลำพูนทั่วประเทศไทยผ้าไหมลำพูนนี่จะมีชื่อเสียงนั่นเหลือเกินแล้วในด้านการเอ่อ เรื่องคุณภาพ ลวดลายคุณภาพของเนื้อผ้านะ
ก็ชื่อป้าเพ็ญศรียอดเวียงเจ้า ทอผ้าอยู่ของกลุ่มกลุ่มผู้สูงอายุหมู่สามบ้านเวียงยองค่ะ แรกนี่มันจะต้องเอามาต่อกันทีละเส้นทีละเส้นลูกเนี่ยมันจะมีสี่ปันป่ายนะเนี่ย
โอ้อันนี้อันนี้หมายถึงเส้นดำนี่มันเหรอค่ะ
ค่ะ
สี่พันปาก
เขาจะเออเขาจะต้องเอามาต่อกันทีละเส้นละเส้นเนี่ย เนี่ยอาจจะต้องเอาหน้าเส้นหนึ่งหลังเส้นหนึ่งเขาก็จะมามาพันพันพันอ่าพันเซตแล้วแล้วก็ เขาก็จะเอาอันนี้ออก
เอาอันนี้ออกเหรอค่ะ
อ่าเอาฟืมออกเอาเข่าออกอ่า
เขาออก
อ่าฟืมออกเข่าออก แล้วเขาถึงจะต่อได้
อืม การสร้างลวดลายก็คือมาจากตรงนี้มันก็ค่ะ
เจ้า อาจารย์ตะกี้นะกะที่นั่งพื้นเฮือนน่ะที่คนอ้วนๆน่ะ
อืม
นั่งมันเป็นคนแกะลายนี่ คนแกะลายดอกนี่
แล้วปกติคนทอผ้านี่มีกี่คนคะณที่ณณตอนนี้
เดี๋ยวนี้เหลือสามคนแต่ก่อนแต่ก่อนฮะแต่ก่อนมีไปสามสี่ผู้ลูก
<laughs> ทั้งหมดเลยมันก็ค่ะ โอ้ถ้า
คนย่างกันไปหมดละ คนเฒ่าคนแก่คนเจ็บแข้งเจ็บขาก็ย่างกันไปหมดอย่างนี้
แล้วก็ลายผ้าเก่าๆนี่ก็จะมีบนเฮือนด้วยเหรอค่ะ
เจ้า มีบนบ้านบ้านยองอะ ถ้าไผ่จะไม่แอลก็ข้ามข้ามโขตาสิงข้ามมาแอลในวัดต้นแก้วนี่ได้เลยเจ้าเจิญมาแอลได้ตามสบายเจ้า
มึง
ลูกลูกต้องยุบหัวมันต้องยุบหัวมันระวังแต่ว่ามัน
อย่าเดินเร็วดิ กูแทรกไม่ทัน
พี่บิ๊กไปพุ่นละพี่บิ๊กเดินพุ่นละ
นี่ต้องถ่ายเบื้องหลังน้องบิ๊กนะคะ เดินไปนู่น